爱你中国
I love China รักจีนจัง
我为你流泪，也为你自豪。我爱你中国。
สวัสดีพี่น้องชาวรักจริงจังที่คิดถึงทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุน ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และการคอมเมนต์เข้ามาเป็นเพื่อนกันอยู่ด้วยกัน คนที่ชอบซีรีส์จีน ดาราจีน นักร้องจีนรำขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ วันนี้เราไปติดตามเรื่องราวของคราวของพระเอกท่านนี้ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าเสียดายมากๆ ผลงานของเขากำลังจะได้ฉายและเป็นหนังฟอร์มยักษ์ รวมถึงซีรีส์อีกหลายๆเรื่อง กลับมีอันต้องชะงักไป เนื่องด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของเขานั่นเอง พระเอกท่านนั้นคือคุณสวีไคเฉิง และหลายคนก็ชอบเขามากๆ แวมเองเคยติดตามผลงานของพระเอกท่านนี้ค่ะ ก็เป็นพระเอกมากฝีมือและหน้าตาหล่อเหลามากๆคนหนึ่งของวงการบันเทิงจีน ในช่วงเวลานี้ต้องบอกนะคะว่าพระเอกจีนเนี่ยร้อนๆหนาวๆกันจริงๆ หลายๆคนมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เจอข่าวลือเรื่องนู้นเรื่องนี้เยอะแยะไปหมด แต่ในส่วนของคุณสวีไคเฉิงเองก็เป็นเรื่องราวของความรักกับนางเอกท่านหนึ่ง และมันก็ส่งผลกระทบต่องานของเขาค่ะ หนังใหญ่เรื่องหนึ่งซึ่งเป็นหนังฟอร์มยักษ์แห่งปี สองพันยี่สิบสอง นี้ของทางประเทศจีน ในตัวอย่างของหนังค่ะ ในโปสเตอร์หนังเนี่ยตัดเขาออกไปทั้งหมด ไม่มีเขาอีกแล้วสำหรับหนังฟอร์มยักษ์เรื่อง Born to Fly เรื่องราวของเหล่าบรรดานักบินทดสอบ มันเป็นหนังที่ดีมากๆค่ะ เพียงแค่เห็นตัวอย่างก็ขนลุก และคุณสวีไคเฉิงเองก็เป็นหนึ่งในเหล่าบรรดาของนักแสดงนำในเรื่องนี้ด้วย อยู่ในทีมของนักบินทดสอบ หนังนี้ก็นำแสดงโดยหวังอี้ป๋อนะคะ คุณหูจิน คุณสวีไคเฉิง และนักแสดงมากมายฝีมืออีกหลายๆท่านด้วยกัน กับบทบาทของนักบินทดสอบซึ่งมันเท่มากๆ ตัวอย่างแรกของหนังที่ปล่อยออกมานะคะ ไม่มีคุณสวีไคเฉิง หลังจากที่เขาเกิดเหตุการณ์เรื่องราวเกี่ยวกับความรักของเขา กับนางเอกท่านหนึ่งที่มีการเลิกรากันไป คือถ้าหากว่าเลิกรากันไปปกติก็ไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเนี่ยเลิกรากันไปลักษณะที่มันเกิดการเหมือนแบบคบซ้อนนอกใจอะไรประมาณนี้ อย่างที่เราเห็นในตัวอย่างนะคะหนังเรื่อง Born to Fly เป็นหนังที่คุณสวีไคเฉิงค่ะ ร่วมแสดงด้วย แล้วก็ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ งานเวยป๋อมูวี่นะการนะถ้าหากว่าสมมติเป็นตัวเราเองค่ะเจอเหตุการณ์แบบนี้โอ้โหมันคงจะแบบช็อกมากๆอ่ะคุณจางเทียนอ้ายก็ยังไม่ได้ลบออกไปยังอยู่เหมือนเดิม ก็คือเป็นเสียงคุยกันนะคะ เป็นเสียงของคุณสวีไคเฉิง คือสารภาพว่าตัวเองนั้นมีอะไรกับผู้หญิงคนอื่น แล้วก็บอกเลิกทั้งน้ำตา แล้วก็ร้องไห้กันเสียใจกันทั้งคู่ แล้วคุณสวีไคเฉิงก็ออกมาโพสต์อธิบายด้วยนะคะว่ามีอะไรกับผู้หญิงอื่นจริง แล้วก็มีการเรียบเรียงไทม์ไลน์ด้วยในช่วงที่สารภาพ หลังจากนั้นก็กลับมาคืนดีกัน และความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ก็แบบรักๆเลิกๆกันมาตลอด จนมาถึงเขาเรียกว่าสุดทางที่มันจะไปกันต่อแล้ว ก็เลยมีการเลิกกันในช่วงวันที่ สิบ กรกฎาคมปีนี้ เป็นจังหวะที่คุณสวีไคเฉิงนะคะ แสดงซีรีส์กับคุณกูลี่นาจาก็เลยถูกโยงนะคะว่าเป็นมือที่สามสำหรับคุณกูลี่นาจา กระทั่งเวลาต่อมาคุณกุลีนาจาก็ได้ออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่มือที่สาม ส่วนคลิปที่คุณจางเทียนอ้ายปล่อยออกมานะคะเพื่อที่จะแฉคุณสวีไคเฉิงตอนที่คบกันว่าทำอะไรไว้กับเธอบ้างมันก็ยังคงอยู่นะจนถึงปัจจุบันนี้เลยและประเด็นดังกล่าวมันก็เป็นเรื่องราวบานปลายแบบใหญ่โตมากๆนะคะก็ทางด้านของหมิงเต้าสตูดิโอได้ทำสัญญาคุณสวีไคเฉิงว่านักแสดงหนุ่มเนี่ยจะไม่รับอนุญาตให้มีแฟนคือไม่ได้รับอนุญาตให้ออกเดทได้แต่เมื่อเขาละเมิดสัญญาก็ต้องรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นซึ่งอาจจะรุนแรงถึงขั้นได้ถูกขึ้นบัญชีดำและอาจถูกปรับเงินเป็นจำนวนห้าสิบล้านหยวนหรือว่าประมาณสองร้อยหกสิบล้านบาทเลยทีเดียวเป็นอะไรที่แบบน่าเสียดายมากๆนะคะเนี่ยพระเอกจีนอีกท่านหนึ่งที่มากฝีมือนี่ก็เป็นเรื่องราวของความรักแต่ก็ยังว่าความรักของซูเปอร์สตาร์มันไม่ง่ายพอมีเรื่องราวแบบนี้ออกมานะคะ มันก็เลยทำให้งานทุกอย่างเขาแบบหยุดชะงักลงคุณสวีไคเฉิงค่ะกับคุณจางเทียนอ้ายก็ได้แสดงซีรีส์ร่วมกันนะคะในช่วงระยะเวลาในช่วงปี สองพันสิบเก้า ในช่วงเดือนห้าถึงเดือนเก้าแล้วก็มีปาปารัสซี่ฮะได้ถ่ายภาพของคุณจางเทียนอ้ายกับคุณสวีไคเฉิงที่สนามบินและเข้าโรงแรมพร้อมกันตอนนั้นทางทีมงานฝ่ายชายมาปฏิเสธนะว่าทั้งคู่มีงานถ่ายรายการด้วยกันในช่วงของเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะทั้งสองก็ไปอัดรายการนะคะเพลงประกอบซีรีส์ด้วยกันและในช่วงของเดือนนั้นค่ะชาวเน็ตก็มีการจับสังเกตได้นะคะว่าบ้านที่อยู่ในคลิปเนี่ยภาพของคุณจางเทียนอ้ายคุณสวีไคเฉิงนะมีของใช้และก็ผนังที่คล้ายคลึงกันหลายอย่างและในช่วงของเดือนเมษายนปีนี้ค่ะคุณสวีไคเฉิงก็มีเปิดกล้องซีรีส์เรื่องนึงซึ่งร่วมงานกับคุณกูลี่นาจาแล้วก็ปิดกล้องในเดือนที่เจ็ดนะคะถ่ายทำเนี่ยสามเดือนในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิงหาคมนะคะปีนี้ปาปารัสซี่ได้มีการปล่อยภาพคุณสวีไคเฉิงไปที่หมู่บ้านที่คุณกูลี่นาจานั้นอยู่หลายครั้งและในคืนในช่วงของวันวาเลนไทน์ก็มีการเอาของขวัญไปให้ด้วยนี่คือตามข่าววันเดียวกันผู้กำกับคุณจางเทียนอ้าวก็ได้โพสต์ในเผิงโยนะคะเชิญชวนเกี่ยวกับประเภทผู้ชายที่หลอกลวงที่สาวๆแบบคนตาสว่างและก็อย่างที่เราเห็นอยู่นี้ค่ะคุณจางเทียนอ้ายก็โพสต์คลิปเสียงเลยในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมเป็นเสียงที่คุยกับคุณสวีไคเฉิงพร้อมเขียนแคปชั่นว่าลูกไม้เก่าๆฉันหวังว่าผู้หญิงทุกคนนั้นจะตาสว่างหลังจากนั้นคุณกูลี่นาจาก็รีโพสต์คุณจางเทียนอ้ายแล้วก็เขียนแคปชั่นนะคะว่าฉันไม่ใช่มือที่สามคือในอดีตก็ไม่ใช่ปัจจุบันก็ไม่ใช่อนาคตก็ยังไม่ใช่แล้วก็ต้องแบกรับคำว่าเป็นมือที่สามเนี่ยไปตลอดเลยไปทั้งโลกออนไลน์เลยไม่อยากจะเชื่อว่าคุณเป็นคนหลอกลวงคลิปสั้นนี้ทำให้ฉันตาสว่างแล้วว่าที่จริงแล้วคุณเป็นคนยังไง นี่เป็นเรื่องราวของพระเอกท่านหนึ่งนะคะคุณสวีไคเฉิง คือถ้าหากว่าเป็นที่ประเทศไทยก็ไม่มีอะไรนะคะยังคงมีงานทำต่อไปยังคงได้ทำงานแสดงต่อไปไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ที่จีนนี่แบบโหนิดหน่อยไม่ได้เลยจริงๆสวีไคเฉิงเกิดที่เซี่ยงไฮ้นะคะเป็นนักแสดงแล้วก็นายแบบชาวจีนค่ะเริ่มต้นนะคะเรียนเต้นตั้งแต่ตอนเป็นเด็กแล้วก็มีประสบการณ์การเต้นช่วงที่อายุ สิบเอ็ด ปีนะคะที่ช่วงปี สองพันห้าสิบ เขาก็ได้เรียนบัลเล่ต์แล้วก็เรียนระดับปริญญาตรีนะคะที่เซี่ยงไฮ้ Theater Academy ในปี สองพันสิบ ขณะที่ยังเรียนอยู่ในวิทยาลัยเขาก็ได้เดบิวต์ทางหน้าจอทีวีได้เข้าร่วมในรายการแฟชั่นโชว์ของสถานีตงฟางและในปี สองพันสิบสอง ได้เซ็นสัญญากับเอเจนซี่บันเทิงนะคะหมิงเต้าแล้วก็เริ่มนะคะเดบิวต์เล่นละครในช่วงปี สองพันสิบสาม ตอนนี้ก็มีซีรีส์มากกว่า สามสิบ เรื่องนะคะที่ได้ on air ไปแล้วและยังไม่ได้ on air มีหนังทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน แล้วก็รวม Born to Fly เนี่ยเป็น หก เรื่อง คุณสวีไคเฉิงเกิดวันที่ แปด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ปัจจุบันก็อายุ สามสิบสอง ปีค่ะเพิ่งจะผ่านพ้นวันเกิดไปในช่วงเดือนที่ผ่านมานี่เองขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะเรื่องราวของคุณสวีไคเฉิง เราก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain.